ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางเพื่อค้นหาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ สวัสดีครับ คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลาที่คุณทำงานสำเร็จ ได้รับคำชม หรือได้เลื่อนตำแหน่ง แทนที่คุณจะดีใจกระโดดโลดเต้น ลึกๆในใจ คุณกลับรู้สึกหวาดระแวง คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังหลอกทุกคนอยู่ คุณคิดในใจว่า ฉันไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก มันแค่ฟลุก หรืออีกไม่นาน เขาต้องจับได้แน่ ๆ ว่าฉันมันของปลอม คุณนั่งอยู่ในห้องประชุมท่ามกลางคนเก่งๆ แล้วคุณก็รู้สึกตัวเล็กลงเรื่อยๆ คุณกลัวว่าถ้าคุณพูดอะไรออกไป มันจะดูโง่ คุณทำงานหนักกว่าคนอื่นหลายเท่า ไม่ใช่เพราะขยัน แต่เพราะกลัวว่าคนอื่นจะรู้ ว่าคุณไม่เก่งจริง ถ้าคุณกำลังพยักหน้าพร้อมกับความรู้สึกจุกที่คอหอย ผมอยากจะบอกข่าวดีที่ฟังดูแปลกประหลาดครับ ข่าวดีนั้นคือ คุณอาจจะเก่งกว่าที่คุณคิด และความรู้สึกที่คุณกำลังเผชิญอยู่นี้ มีชื่อเรียกทางจิตวิทยาว่า Imposter Syndrome หรืออาการคิดว่าตัวเองเป็นนักต้มตุ๋น และที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือ คุณไม่ได้เป็นคนเดียวครับ มีงานวิจัยระบุว่า ประชากรโลกกว่า 70%เคยประสบกับอาการนี้ และเชื่อไหมครับว่า ยิ่งคนคนนั้นเก่งมากเท่าไหร่ ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะเป็น Imposter Syndrome ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ลองฟังรายชื่อคนเหล่านี้ดูนะครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ มายาแองเจโล กวีระดับโลก ทอม แฮงส์ นักแสดงรางวัลออสการ์ หรือแม้แต่มิเชล โอบามา ทุกคนที่ผมเอ่ยชื่อมา ล้วนเคยออกมาสารภาพว่า พวกเขาต่อสู้กับความรู้สึกว่าเป็นตัวปลอมตลอดการทำงาน ไอน์สไตน์เคยพูดกับเพื่อนสนิทในช่วงบั้นปลายชีวิตว่า ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ที่คนยกย่องฉันมากขนาดนี้ ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักต้มตุ๋นที่กำลังหลอกลวงผู้คน
คุณเห็นไหมครับ แม้แต่คนที่มีมันสมองระดับอัจฉริยะของโลก ก็ยังหนีไม่พ้นความรู้สึกนี้ ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ รู้สึกว่าตัวเองแค่โชคดี นั่นไม่ได้แปลว่าคุณห่วยครับ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณว่า คุณกำลังก้าวเข้าไปสู่พื้นที่ของการเติบโต คุณกำลังทำสิ่งที่ท้าทายความสามารถ และคุณกำลังแคร์ผลงานของคุณมาก ๆ ต่างหาก Imposter Syndrome ไม่ใช่โรคทางจิตเวชนะครับ แต่มันคือปรากฏการณ์ทางความคิดที่เกิดจากช่องว่างระหว่างสิ่งที่คุณเป็นจริง ๆ กับสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเป็น คนที่เป็น Imposter Syndrome มักจะมีมาตรฐานที่สูงลิ่วครับ คุณมองเห็นความสำเร็จของคนอื่นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ แต่พอมองความสำเร็จของตัวเอง คุณกลับมองว่าเรื่องแค่นี้ใครๆก็ทำได้ คุณลดทอนคุณค่าของตัวเองลง discounting success เมื่อคุณสอบได้ที่หนึ่ง คุณบอกว่าข้อสอบมันง่าย เมื่อคุณขายงานลูกค้าผ่าน คุณบอกว่าลูกค้าใจดี เมื่อเจ้านายชม คุณบอกว่าเขาแค่พูดให้กำลังใจ คุณโยนความสำเร็จทั้งหมดไปให้กับโชคชะตา หรือปัจจัยภายนอก แต่พอมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเพียงนิดเดียว คุณกลับเหมาหมดว่า นั่นไง เพราะฉันมันไม่ได้เรื่อง ทำไมสมองเราถึงใจร้ายกับเราขนาดนี้ครับ ทำไมเราถึงอนุญาตให้เสียงวิจารณ์ในหัว หรือ inner critic มาด้อยค่าเราได้ขนาดนี้ สาเหตุหนึ่งมาจากสิ่งที่เรียกว่า Dunning-Kruger Effect ซึ่งเป็นกราฟทางจิตวิทยาที่อธิบายว่า คนโง่มักมั่นใจ แต่คนฉลาดมักสงสัย คนที่ไม่มีความรู้มักจะประเมินตัวเองสูงเกินจริง เพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไร unconscious incompetence แต่คนที่มีความรู้ คนที่เก่ง ยิ่งเรียนรู้เยอะ ยิ่งรู้ว่าโลกนี้กว้างใหญ่แค่ไหน ยิ่งรู้ว่ามีสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้อีกมาก ความรู้นั้นกลับย้อนมาทำให้เขาถ่อมตัวจนเกินงาม และกลายเป็นความไม่มั่นใจในที่สุด
ความอันตรายของ Imposter Syndrome ไม่ได้อยู่ที่ความรู้สึกแย่ครับ แต่มันอยู่ที่ผลกระทบต่ออนาคตของคุณ เมื่อคุณรู้สึกว่าเป็นตัวปลอม คุณจะไม่กล้ารับโอกาสใหม่ๆ คุณจะไม่กล้าขอขึ้นเงินเดือน คุณจะไม่กล้าแสดงความคิดเห็นในที่ประชุม และที่แย่ที่สุดคือ คุณจะหยุดพัฒนาตัวเอง หรือ self sabotage เพราะคุณกลัวว่ายิ่งสูง ยิ่งหนาว ยิ่งรับงานยาก ยิ่งมีโอกาสโป๊ะแตก คุณจะเริ่มทำงานหนักเกินความจำเป็น หรือ over preparation เพื่อกลบเกลื่อนความกลัว หรือไม่ก็ผัดวันประกันพรุ่ง หรือ procrastination เพราะกลัวว่าทำออกมาแล้วจะไม่ดีพอ วงจรนี้จะกัดกินพลังงานชีวิตคุณจนหมดไฟ และทำให้คุณย่ำอยู่กับที่ ทั้งๆที่คุณมีศักยภาพที่จะบินไปได้ไกลกว่านั้นมาก วันนี้ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะมากระชากหน้ากากของความกลัวตัวนี้ออก เราต้องมาทำความเข้าใจว่า เสียงในหัวที่บอกว่าคุณไม่เก่งจริงนั้น มันคือข้อเท็จจริง หรือแค่ความคิดเห็น และเราจะเปลี่ยนความรู้สึกว่าเป็นนักต้มตุ๋นให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนความสำเร็จได้อย่างไร เราจะเรียนรู้วิธีที่จะยอมรับคำชมด้วยความภาคภูมิใจ และยืนหยัดในความสามารถของตัวเองได้อย่างสง่าผ่าเผยได้อย่างไร ในตอนต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึงประเภทของ Imposter Syndrome กันครับ ใช่ครับ มันมีหลายประเภท คุณอาจจะเป็นยอดมนุษย์ที่ต้องทำทุกอย่างเอง หรือเป็นอัจฉริยะแต่กำเนิดที่ทนความผิดพลาดไม่ได้ การรู้เท่าทันรูปแบบของตัวเอง คือก้าวแรกของการรักษา เตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะเรากำลังจะพาคุณกลับมาทำความรู้จักกับตัวจริงของคุณ ที่เก่งและยอดเยี่ยมกว่าที่คุณเคยคิดไว้แน่นอน
เราได้รู้กันไปแล้วว่า Imposter Syndrome คือเสียงกระซิบในหัวที่คอยบอกว่าคุณดีไม่พอ แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ เจ้าเสียงกระซิบนี้มันไม่ได้พูดประโยคเดียวกันกับทุกคน มันมีบุคลิกที่แตกต่างกันไปตามพื้นฐานนิสัยของเรา ดรวาเลรี่ยัง ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกที่ศึกษาเรื่องนี้มากว่า 40 ปี ได้แบ่งความรู้สึกเป็นตัวปลอมออกเป็น 5 ประเภทหลักๆ ผมอยากให้คุณลองฟังช้าๆ แล้วเช็คไปพร้อมๆ กันนะครับว่า ข้อไหนที่ฟังแล้วรู้สึกสะดุ้งหรือเจ็บจี๊ดที่สุด ประเภทที่ 1 The Perfectionist มนุษย์สมบูรณ์แบบ สำหรับคนกลุ่มนี้ ความสำเร็จไม่ได้วัดที่เสร็จ แต่วัดที่ไร้ที่ติ คุณตั้งมาตรฐานไว้สูงลิบลิ่ว สูงจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าคะแนนเต็ม 100 แล้วคุณได้ 99 คนอื่นอาจจะฉลอง แต่คุณจะกลับบ้านไปนอนเครียดว่าทำไมฉันถึงพลาดไป1คะแนน ฉันนี่มันสะเพร่าจริง ๆ คนกลุ่มนี้จะมีปัญหากับการปล่อยวางงานครับ คุณไม่กล้ามอบหมายงานให้ลูกน้อง เพราะลึกๆ คุณคิดว่าไม่มีใครทำได้ดีเท่าฉัน หรือถ้ามอบหมายไปแล้ว คุณก็จะไปจ้องจับผิด หรือ micromanage จนลูกน้องเกร็ง ความรู้สึกเป็นตัวปลอมของคุณจะกำเริบ ทันทีที่มีใครมาตำหนิคุณแม้เพียงนิดเดียว หรือมีจุดเล็กๆ ในงานที่ผิดพลาด คุณจะรู้สึกว่าความสำเร็จที่ผ่านมาทั้งหมดพังทลายลงทันที เห็นไหม ฉันว่าแล้วว่าฉันมันไม่ได้เรื่อง ประเภทที่ 2 The Superhuman ยอดมนุษย์ คุณคือคนที่ทำงานหนักที่สุดในออฟฟิศ มาเช้าคนแรก กลับบ้านคนสุดท้าย ตอบอีเมลตอนตี 2คุณไม่ได้ขยันเพราะรักงานขนาดนั้นหรอกครับ แต่คุณขยันเพราะคุณต้องการกลบเกลื่อนความรู้สึกไม่มั่นใจข้างใน คนกลุ่มนี้เชื่อว่าตัวเองเก่งไม่เท่าคนอื่น เลยต้องใช้ความพยายามเข้ามาทดแทน คุณทำงานเหมือนหนูถีบจักร หยุดไม่ได้ พักไม่เป็น เพราะถ้าหยุดเมื่อไหร่ คุณกลัวว่าความจริงจะถูกเปิดเผยว่าคุณคือแค่คนธรรมดา สัญญาณอันตรายของกลุ่มนี้คือ คุณเสพติดการได้รับการยอมรับ หรือ validation และมักจะจบลงด้วยอาการ Burnout ที่รุนแรง เพราะร่างกายรับไม่ไหว แต่ใจไม่ยอมหยุด
ประเภทที่ 3 The Natural Genius อัจฉริยะแต่กำเนิด คนกลุ่มนี้มักจะเป็นเด็กเก่งมาตั้งแต่สมัยเรียน หัวไว เรียนรู้เร็ว ไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะก็ได้เกรด 4 คุณชินกับคำว่าทำอะไรก็ง่ายไปหมด แต่ปัญหามันเกิดตอนที่คุณโตขึ้นแล้วต้องเจอกับของจริงครับ ทันทีที่คุณเจองานที่ยาก งานที่ทำครั้งแรกแล้วไม่สำเร็จ หรืองานที่ต้องใช้เวลาฝึกฝน คุณจะแพ้ภัยตัวเองทันที สมองคุณจะตีความว่า ถ้าฉันต้องพยายาม แปลว่าฉันไม่เก่งจริง ถ้าฉันทำไม่ได้ในครั้งแรก แปลว่าฉันโง่ คุณจะรู้สึกอับอายมากถ้าต้องใช้เวลาเรียนรู้อะไรนานๆ ผลก็คือ คุณมักจะหลีกเลี่ยงความท้าทายใหม่ๆ และเลือกทำแต่สิ่งที่ตัวเองถนัดอยู่แล้ว เพื่อรักษาภาพลักษณ์ความเป็นอัจฉริยะเอาไว้ ประเภทที่ 5 The Soloist ศิลปินเดี่ยว คติประจำใจของคุณคือ ถ้าจะให้ดีต้องทำเอง และการขอความช่วยเหลือคือสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ คุณเป็นคนที่แบกโลกไว้คนเดียว งานจะล้นมือแค่ไหน คุณก็ไม่กล้าเอ่ยปากขอให้ใครช่วย เพราะคุณกลัวว่าการขอความช่วยเหลือจะทำให้คนอื่นรู้ว่าคุณทำไม่ได้ หรือรู้ว่าคุณไม่มีความสามารถ คุณยอมอดหลับอดนอน ยอมทำงานจนป่วย ดีกว่าที่จะต้องเดินไปบอกหัวหน้าว่า ผมทำไม่ทันครับ ช่วยหาคนมาช่วยหน่อย เพราะในหัวคุณนั่นเท่ากับคำสารภาพบาปว่า ผมเป็นตัวปลอมครับ ประเภทที่ 6 The Expert ผู้เชี่ยวชาญ หรือนักสะสมใบเซอร์ คนกลุ่มนี้วัดคุณค่าของตัวเองด้วยปริมาณความรู้ครับ ก่อนจะเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ คุณต้องอ่านหนังสือให้ครบทุกเล่ม ต้องลงคอร์สเรียนให้ครบทุกสำนัก ต้องมีใบเซอร์หรือ certificate แปะฝาบ้านให้เต็มไปหมด คุณจะรู้สึกว่า ฉันยังรู้ไม่พอ ฉันยังไม่พร้อม คุณไม่กล้าสมัครงานใหม่ เพราะคุณมีคุณสมบัติแค่ 9 ข้อจากที่เขาขอ 10 ข้อ คุณไม่กล้าเรียกตัวเองว่าผู้เชี่ยวชาญ ทั้งๆที่คุณทำเรื่องนั้นมา 5 ปีแล้ว ความกลัวที่สุดของคุณคือ การถูกถามแล้วตอบว่าไม่รู้ เพราะคุณคิดว่านั่นคือการถูกกระชากหน้ากาก คุณเลยเอาแต่เรียนแต่ไม่ค่อยได้ลงมือทำสักที เพราะมัวแต่รอให้พร้อม100%ซึ่งมันไม่มีวันเกิดขึ้นจริง
เป็นยังไงบ้างครับ ฟังจบแล้วเจอตัวเองซ่อนอยู่ในข้อไหนบ้างไหมครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่า เหมาหมดเลยได้ไหม เป็นมันทุกข้อเลย <laughs> ไม่ต้องตกใจครับ เป็นเรื่องปกติมากที่เราจะมีส่วนผสมของหลาย ๆ ประเภท การที่คุณรู้ตัวว่าคุณเป็นประเภทไหน คือชัยชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ เพราะมันทำให้คุณรู้ทัน pattern หรือรูปแบบความคิดของตัวเอง ครั้งหน้าที่คุณกำลังจะปฏิเสธงานใหม่ เพราะคิดว่ายังรู้ไม่พอ The Expert คุณจะได้ดึงสติตัวเองกลับมาได้ว่า เฮ้ย นี่มันเสียงของ Imposter นี่นา ไม่ใช่ความจริงสักหน่อย แต่การรู้ทันอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอครับ เราต้องการเครื่องมือที่จะมางัดข้อกับความคิดเหล่านี้ เราจะเปลี่ยน mindset อย่างไร ให้เราสามารถโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบได้ เราจะเปลี่ยนคำว่า ฉันทำไม่ได้ ให้กลายเป็น ฉันกำลังเรียนรู้ได้อย่างไร ในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของหัวข้อนี้ ผมจะพาคุณไป reprogram สมองใหม่ครับ ด้วยเทคนิคทางจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และเริ่มมองเห็นความเก่งในแบบฉบับของคุณเอง เตรียมตัวบอกลาความรู้สึกเป็นตัวปลอม แล้วต้อนรับตัวจริงที่มั่นใจกลับบ้านกันครับ
มาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านคงกำลังรอคอยยาวิเศษ ที่จะกินปุ๊บ แล้วความรู้สึกไม่มั่นใจจะหายไปปั๊บ แต่ผมต้องบอกความจริงข้อหนึ่งครับว่า Imposter Syndrome อาจจะไม่มีวันหายไปจากชีวิตคุณแบบ100%ครับ ตราบใดที่คุณยังมีความฝัน ตราบใดที่คุณยังอยากเติบโต ความรู้สึกนี้จะแวะเวียนมาทักทายคุณเสมอ แต่ข่าวดีก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องกำจัดมันให้สิ้นซากครับ คุณแค่ต้องเรียนรู้วิธีที่จะเต้นรำไปกับมัน คุณต้องเปลี่ยนสถานะของมันจากเจ้านายที่คอยบงการชีวิต ให้กลายเป็นแค่ผู้โดยสารที่นั่งบ่นอยู่เบาะหลัง แต่ไม่มีสิทธิ์แตะพวงมาลัย และนี่คือ 3 เครื่องมือทางความคิดหรือ mindset shift ที่จะช่วยให้คุณยึดพวงมาลัยชีวิตกลับคืนมาครับ เครื่องมือที่ 1 Separate feelings from facts แยกความรู้สึกออกจากข้อเท็จจริง คนที่เป็น Imposter Syndrome มักจะเชื่อความรู้สึกตัวเองมากเกินไปครับ ฉันรู้สึกว่าฉันโง่ แปลว่าฉันต้องโง่แน่ๆ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่พร้อม แปลว่าฉันทำไม่ได้แน่ๆ แต่ในความเป็นจริง ความรู้สึกไม่ใช่ข้อเท็จจริงครับ Feelings are not facts เวลาที่เสียงในหัวบอกว่า แกมันฟลุก ให้คุณงัดหลักฐานออกมาสู้ครับ อย่าเถียงด้วยอารมณ์ แต่เถียงด้วย Data ฟลุกเหรอ แต่โปรเจกต์นี้ฉันทำมา 3 เดือนนะ ฟลุกเหรอ แต่ฉันแก้งานไป 5 รอบนะกว่าจะผ่าน ฟลุกเหรอ แต่ยอดขายมันโตขึ้น 20%นะ การใช้หลักฐานตอกกลับ จะทำให้สมองส่วนอารมณ์ หรือ amygdala สงบลง และสมองส่วนเหตุผล หรือ prefrontal cortex กลับมาทำงาน คุณจะเห็นว่าความสำเร็จของคุณมีที่มาที่ไป ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ เครื่องมือที่ 2 reframe failure นิยามความล้มเหลวใหม่ สำหรับคนที่เป็น perfectionist ความผิดพลาดคือตราประทับความล้มเหลว แต่สำหรับคนสำเร็จ ความผิดพลาดคือข้อมูลหรือ Data ครับ นักวิทยาศาสตร์เวลาทดลองแล้วระเบิด เขาไม่เรียกว่าล้มเหลว เขาเรียกว่าการค้นพบวิธีที่ไม่ work ดังนั้นเลิกพยายามเป็นคนที่รู้ทุกเรื่อง หรือ know it all แล้วเปลี่ยนมาเป็นคนที่เรียนรู้ทุกเรื่อง หรือ learn it all แทนครับ เมื่อคุณถูกถามแล้วตอบไม่ได้ อย่าพูดว่าขอโทษครับ ผมไม่รู้ แล้วจบนิ่ง ๆ ให้ตัวเองดูแย่ แต่ให้พูดว่าเป็นคำถามที่ดีมากครับ ผมยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ แต่ผมจะไปหาคำตอบมาให้ เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนมุมมอง ความไม่รู้ก็ไม่ใช่ความโง่ แต่มันคือโอกาสที่คุณจะได้ฉลาดขึ้น การอนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต จะปลดล็อกโซ่ตรวนแห่งความสมบูรณ์แบบออกไปทันที
เครื่องมือที่ 3 The Cookie Jar กระปุกแห่งความสำเร็จ นี่คือเทคนิคของเดวิด กอกกินส์ อดีตหน่วยซิลที่ฝึกโหดที่สุดในโลก เขาบอกว่าเวลาที่ใจฝ่อ ให้ล้วงมือเข้าไปในกระปุกคุกกี้ทางใจ ให้คุณสร้างโฟลเดอร์ในคอมพิวเตอร์ หรือสมุดโน้ตเล็กๆ แล้วรวบรวมหลักฐานความเจ๋งของคุณเก็บไว้ อีเมลขอบคุณจากลูกค้า คำชมจากหัวหน้า รางวัลที่เคยได้ หรือแม้แต่ข้อความดีๆ จากเพื่อนร่วมงาน แคปหน้าจอเก็บไว้ จดบันทึกไว้ ในวันที่ Imposter Syndrome เข้าโจมตี ในวันที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ขยะ ให้เปิดไฟล์นี้อ่านครับ อ่านเพื่อให้ตัวเองจำได้ว่า เฮ้ย ฉันก็เคยผ่านเรื่องยากๆมาแล้วนี่นา ฉันก็เคยทำประโยชน์ให้คนอื่นนี่นา ไฟล์นี้จะเป็นเหมือนยาดมขนานเอก ที่เรียกสติและความมั่นใจของคุณกลับมาได้ชะงัดนัก
และสุดท้าย ผมอยากฝากมุมมองที่สำคัญที่สุดไว้ครับ ความรู้สึกว่าเป็น Imposter จริง ๆ แล้วมันคือข่าวดีนะครับ เพราะมันแปลว่า คุณกำลังยืนอยู่ในจุดที่สูงกว่าความสามารถเดิมของคุณ คุณกำลังออกจาก comfort zone คุณกำลังทำสิ่งที่ท้าทาย คนที่ไม่เคยรู้สึกว่าเป็นตัวปลอมเลย คือคนที่ทำแต่เรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ คือคนที่หยุดเติบโตไปแล้ว ดังนั้น ครั้งหน้าที่ความรู้สึกนี้แวบเข้ามา แทนที่จะตกใจกลัว ให้บอกกับตัวเองว่า อ๋อ ความรู้สึกนี้มาอีกแล้ว แปลว่าฉันกำลังโตขึ้นสินะ แปลว่าฉันกำลังบุกเบิกเส้นทางใหม่สินะ เปลี่ยนจากคำว่า imposter นักต้มตุ๋น ให้กลายเป็นคำว่า pioneer ครับ ผู้บุกเบิกย่อมไม่รู้ทางข้างหน้า ผู้บุกเบิกย่อมมีความกลัว แต่ผู้บุกเบิกไม่เคยหยุดเดิน คุณไม่ได้กำลังหลอกใครครับ คุณแค่กำลังพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดในแบบของคุณ และนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณเป็นตัวจริง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางค้นหาตัวตนไปพร้อมกับเราใน EP แรกของซีซั่น2 นี้ครับ หวังว่าคุณจะกลับไปทำงานด้วยหัวใจที่เบาสบายขึ้น และกล้าโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองมากขึ้น ในตอนหน้าเราจะไปเจาะลึกอีกหนึ่ง mindset ที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือ Growth Mindset เราจะมาดูกันว่าทำไมคนบางคนถึงมองวิกฤตเป็นโอกาส ในขณะที่บางคนมองเป็นหายนะ แล้วเราจะเปลี่ยนสมองของเราให้กลายเป็นสมองที่ไม่มีวันแพ้ได้อย่างไร ห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ขอให้คุณภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็น และเชื่อมั่นในก้าวต่อไปของคุณ สวัสดีครับ